ครับผมก็ชื่อจิรสิทธิ์ภัทรธีรนนท์นะฮะปีนี้ก็อายุสามสิบห้าปี แล้วก็เป็นคนจังหวัดปทุมธานีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแสงจันทร์ทวรพานค่ะ อายุ สามสิบหก ปีค่ะ มาจากปทุมธานีค่ะ เคย เคยแท้งไปสองรอบค่ะ
ก็แต่งงานมาแล้วประมาณสองปีนะฮะก็คือปล่อยตามธรรมชาติไปก็คือไม่สำเร็จ เนื่องด้วย แฟนแฟนเป็นท่อนำไข่ตีบก็เลยก็เลยไม่สำเร็จ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอทรายแล้วก็ได้ได้ทำกระบวนการ ICSI ก็เลยสำเร็จในครั้งแรกเลยครับรู้จักทาง Facebook ครับก็เห็นว่าที่นี่มีมีเคสความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายก็เลยตัดสินใจมาก็ของผมเอ่อสเปิร์มก็สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ
แต่ของนี่จะ ตีบข้างหนึ่งข้างซ้าย เลยก็ต้อง easy อย่างเดียว ก็ กระตุ้นไข่ เก็บไข่ แล้วก็ย้ายตัวอ่อนนะคะได้สิบฟอง
อืม
แต่พอ ปฏิสนธิได้แปด แต่พอถึงบลาสโตซิสก็ประมาณ สี่
อืม
สี่ค่ะสี่ ผู้ชายค่ะ
ไม่ใช่
ประมาณ
สิบสี่สัปดาห์
สิบ สิบสี่สัปดาห์
อ่าบริการดีมากฮะก็ดูแลใส่ใจแล้วก็ติดตามอย่างต่อเนื่องเลยครับ คิดว่าที่นี่น่าจะดูแลดีฮะ ครับแล้วก็มีความสำเร็จแล้วก็คิดว่าน่าจะมีบุตรได้อย่างที่ต้องการครับก็ใครที่กำลังตัดสินใจที่อยากจะมีลูกสักคนหนึ่งก็มาปรึกษาที่นี่ได้ฮะคุณหมอก็ให้คำแนะนำแล้วก็ เชี่ยวชาญทางด้านนี้เป็นอย่างมากนะ ก็วันนี้ผมก็สำเร็จแล้วก็เลยอยากจะฝาก ให้ทุกคนได้ลองมาปรึกษาที่นี่ดูครับ
ดีใจค่ะ ก็เป็น ที่นี่ก็คือเป็นทางเลือก อีกที่หนึ่งสำหรับคุณแม่ๆนะคะ ก็ลองมาปรึกษาคุณหมอดูนะคะ จะได้สำเร็จเหมือนพวกเราค่ะ ค่ะ
หลังรับชมคลิปดีๆจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับ PWSClinic ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ทีมงานมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะคะ